ศึกชิงได้เริ่มขึ้น ศึกชิงตัวขี้กากลาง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  กราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะโอ้ไปไล่อยู่ โอเคนั่นก็ในวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Roblox map เวดิเกอร์สบริเตอร์ ก็ในวันนี้เนี่ย เอาอะ ก็ในวันนี้เราจะมาตายกันก็ในวันนี้เราจะมา ยกน้ำหนักสุด epic นะแบบยกน้ำหนัก ที่ทุกคนรอคอยนะ ใช่แบบยกน้ำหนักที่ทุกคนรอคอยอะ ผมว่านะที่ทุกคนรอคอยก็น่าจะเป็นหนีก่อน ก็น่าจะเป็นต้องวิ่งหนีก่อนนะก็น่าจะเป็น ไม่ no no แล้ววิ่งเลยจับทำไมวะ ไม่เอา อย่ามายุ่งกับฉันได้หรือเปล่า โอ้ดูมันจะฆ่าเรา เอ้ยหนีกันอ้าอย่าต่อยอย่าต่อยห้ามต่อย no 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 ใส่เจ้าคิงเจ้าคิงฆ่าไปแล้ว อ้าวโดนหลอกลวง โดนหลอกลวงไปเซเบคอน เบคอนแฮมตามโอ้ยโอ้ยตีเบคอนแฮม เออนี่ก่อนโหแล้วเราจะมาออกกำลังกายหรือจะไปหนีเบคอนแฮมกันได้ เฮ้ยเร็วๆหนี รีบหนีรีบหนี รีบหนีเร็วเร็ววิ่งลั่นเอือ เราขอหลบก่อนทุกคนนะเดี๋ยวไอเบคอนแฮมมาเห็น ต้องหลบที่ที่มันมิดมืดมืด นี่ฮะ หลังโขดหินเลยฮะ มืดมิดมิดมืดมืดแน่นอนฮะ โอ้โห มืดอย่างนี้แหละ โอเคฮะ แล้วก็ ออกกำลังกายด้วยว่า ออกกำลังกายธรรมดากันเลย การ ออกกำลังกายธรรมดา ออกกำลังกายธรรมดาธรรมดา ออกไปเลยนะครับ จะวิดพื้นก็ได้หรือจะทำอะไรก็ได้ จะออกกำลังกายธรรมดานะครับ มีพลังซุปเปอร์ไซย่าอีกแล้ว
เทคโนโลยี ลองขอความจากทางให้เลือดในเส้นนี้เปรียบเทียบกับ
ผมว่าเบคอนแฮร์น่าจะเป็นอันดับหนึ่งในเซิร์ฟนี้ เราออกแค่นี้พอ เราจะไปกำจัดคนที่อยู่ระดับต่ำกับเรานะ มาแหละ เบคอนแฮร์แต่ครั้งนี้เป็นเบคอนแฮร์ที่กระจอกนี่ วิ่งทะลุมาเลยขอโทษ เอ้ยขอต่อยหน่อย
แต่ตอนนี้ศิษย์ป่วย
วิ่งหนีเหรอจ๊ะ
ทำไมได้ทำอย่างนี้
ศิษย์สู้กลัวตายศิษย์รู้ว่าอาจารย์จะไม่หนี ดังนั้นจะกลัวอาจารย์ให้สลบแล้วจะพาออกไปจากเส้าหลิน
ตัวจิ๋วเหมือนกันนะเบคอนแฮร์
ถ้าเจ้าใจ
<laughs> เรียบร้อยครับกลายเป็น ขี้ก้างฮะกลายเป็นขี้ก้างไอ้เรานี่คือใครเอาอันนี้ติดบักติดบักก็โดนไม่ติดบักก็โดนติดบักก็โดน
ไม่ใช่เพียงศิษย์เส้าหลิน
อะไรครับเนี่ย
กองเฉียน
อ๋อเดี๋ยว
เป็นสมาชิกของเส้า
นี่ก็เกินไปแล้วนะ เรียบร้อยฮะแตกเพราะอะไรวะ ไม่รู้นะแตกเพราะอะไรเราไม่รู้แต่เราขอจัดการ ต้องอู้อย่างแน่นอน อู้ มันจะต่อยเรา
ไม่เข้าใจ แต่ว่า
มันจะต่อยเราหรือ มันไปเลย เอาว่าไปอีก
ถึงศิษย์สามหาว
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยคนนี้ มันห้าวฮะคนนี้ห้าว
เสียใจ
จะห้าวกับเราไหมไม่รู้มา ห้าวเหรอห้าวเหรอนี่ไปยุ่งกับเขาทำไมไปยุ่งกับเขาทำไม
ไม่เป็นไรดูออกไป ถึงเป็นผี
เอ้ย ขอสู้กันนะเราขอแจมหน่อย แจมฮะเขาเรียกว่าการแจมฮะ
ถ้าอาจารย์จะสละตนเอง
แจมฮะ แจม
ศิษย์
เขาเรียกว่าการแจม
ยังไง
แจม
ก็
อ้าว
อาจารย์
แล้วทำไมเธอวิ่งเร็วกว่าเรา แล้วก็แจมแจมเมอร์ทีวีไง
ไม่มี
เคยเห็นไหมแจมเมอร์ทีวีไปอี
รู้
โคตรกวนเลย
ไม่ได้เป็นแบบนั้น
เขาก็สู้กันเหลือเกินนะ
ว่าเส้าหลินอาจารย์
วันนี้ไม่ทำอะไรนะเอาแต่สู้
เรื่อง อาจารย์ควรจะหนี
เรียบร้อยฮะแตกไปครับน้องๆวิ่งต่อครับ
แม้เจ้าง่อยก็ควรหนีด้วย ใครจะคอยกอบกู้เส้าหลินได้
เอา sit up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  ไม่มองตามาตาเรือ sit up ไม่มองตามาตาเรือ บอสอะไร เนี่ยนะบอส อีก้างเนี่ยนะบอสเนี่ยอีก้าง ก็ห้าตาย เห็นไหมครับเขาเป็นคนที่หนึ่งจริงๆด้วยทุกคนแล้วต่อยทีเดียวเขาไม่ตายเลย เขาน่าจะ1 ล้าน2 ล้าน3ทำไมต้องเกิดกับมันด้วยทำไมต้องเกิดกับมัน no ทำไมต้องเกิดกับมัน ทำไมต้องเกิดกับมันถามหน่อย ทำไมต้องเกิดกับมัน ดูดีไอ้นี่ก็ไปต่อยเขามั่วเลยเนี่ยไปต่อยเบคอนแฮร์แบบนี้ไม่ได้นะ แบ็กการ์ด ดื้อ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  วิ่งสวน เดียวกันวิ่งสวนนะ400,000เหรอ โอ้400,000 400,000มาท่า100,000โน่400,000มาท่า100,000ไม่ไหวหรอกค่ะนี่ก็ เออ ตาย เฮีย ตายเฮียตาย ตายครับทุกคนเด็ก สุดยอดไปเลยทุกคน <laughs> จะมาออกกำลังกายตรงนี้นะ ครั้งนี้เราจะลองวิดพื้นกันบ้างนะทุกคน
ช่วย
ถ้าวิดพื้นนะ
สำหรับเขา
มาวิดพื้นนะ เอ้ยจ้า เอ้ยจ้าวิดพื้น วิดพื้นกันเถอะวิดพื้นกันเถอะ เอาไอ้นี่ห้าวอันนี้นี่มันห้าวนะเนี่ยเออห้าวห้าว ฮ่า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  อือ อัพ มันทำให้เรากลายเป็นตัวปกติใช่ เอา นั่นเป็น 1.5 แล้ว เราเริ่มไป ว่าเราติดบัก ฮะโอ้โห เป็นเหมือนวิตตี้จริงๆฮะ อ่ะปีปีปีปาดิดาปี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 ปาดิดาปีปาปีปาปีปาปูปาปาปีปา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 ปูปาปีปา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 ปีปาดาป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 ีปาดาปาปาปารอเลิกร้องเลิกร้อง แล้วมาออกกำลังกายธรรมดากันต่อ ตีออกกำลังกาย โอเคครับก็สำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์ฮะ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ฮะ ผมขอสัก2ไลค์นะครับ แต่ทำให้ผมได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ก็ในคลิปนี้ฮะ ผมขอลาไปก่อนนะครับอยากให้ทำ Roblox map อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับในคลิปนี้ นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย จ้า บ๊ายบายนะครับทุกคน ดี ยังไม่ได้อยากจะกดกระเดิม ไม่กด บ๊ายบายนะครับทุกคน บ๊ายบาย
แต่ข้าพเจ้า
อ่ะ จบคลิปอย่างสวยงาม ไปละ